เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีคนเราถึงเลือกทำอย่างหนึ่งทั้งที่รู้อีกอย่าง หรือทำไมแบบการพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงดีๆในสังคมเนี่ยมันถึงได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง อะไรคือกลไกจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมกันแน่ครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ จากเอกสารของ UNICEF นะครับ ชื่อว่า The Behavioural Drivers Model หรือแบบจำลองปัจจัยขับเคลื่อนพฤติกรรมครับ
ค่ะใช่ค่ะ เอกสารนี้เริ่มต้นได้น่าสนใจมาก คือเขาชี้ว่าหลายครั้งเลยที่เราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมคนหรือสังคมเนี่ย เรามักจะติดกับดักอยู่2อย่างนะคะ อย่างแรกคือทฤษฎีทางสังคมศาสตร์ที่มันอาจจะซับซ้อนไปหน่อยจนเอาไปใช้จริงลำบาก
ครับครับ
หรืออย่างที่สองก็คือกระโดดไปทำแคมเปญให้ข้อมูลให้ความรู้อย่างเดียวเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยพฤติกรรมมนุษย์มันซับซ้อนกว่าแค่รู้หรือไม่รู้เยอะมากเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า เป้าหมายวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่าไอ้เจ้าแบบจำลองนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันช่วยให้เรามองภาพพฤติกรรมที่ซับซ้อนเนี่ยชัดเจนขึ้นยังไงบ้าง และจะช่วยให้การทำงานเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงมันตรงจุดมากขึ้นได้ยังไงนะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Behavioral Drivers Model หรือ BDM เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ทฤษฎีใหม่เอี่ยมอะไรนะคะ แต่มันคือการรวบรวมแล้วก็จัดระบบแนวคิดทฤษฎีสำคัญๆที่มีอยู่แล้วจากหลาย ๆ ศาสตร์เลย ทั้งจิตวิทยา สังคมวิทยา หรือแม้แต่เศรษฐศาสตร์พฤติกรรม เอามาจัดเป็นหมวดหมู่ให้มันเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ เพื่อให้คนทำงานภาคสนามเนี่ยเอาไปใช้ประเมินหรือออกแบบโครงการได้สะดวกขึ้นค่ะ
อ๋อ คือรวมของดีที่มีอยู่แล้ว มาจัดให้เป็นระบบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หัวใจหลักของ BDM ก็คือการบอกว่าพฤติกรรมของคนเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งโดดๆนะคะ แต่มันเป็นผลมาจากปัจจัย 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ที่มันเกี่ยวพันกัน แล้วก็ส่งผลกระทบต่อกันตลอดเวลา กลุ่มแรกเลยนะคะ คือจิตวิทยา psychology อันนี้คือปัจจัยที่อยู่ข้างในตัวเราล้วนๆเลยค่ะ เช่นความคิด ความเชื่อ ทัศนคติ อารมณ์ แรงจูงใจต่างๆ
ครับ
หรือสิ่งสำคัญอย่างที่เรียกว่าการรับรู้ความสามารถของตนเองหรือ self efficacy นะคะ คือเราเชื่อมั่นแค่ไหนว่าจะทำสิ่งนั้นๆ ได้สำเร็จ แล้วก็รวมถึงพวกอคติทางปัญญา cognitive bias ด้วยนะคะ
อคติทางปัญญาแบบไหนครับ
ก็คือเหมือนทางลัดทางความคิดที่สมองเราชอบใช้ตัดสินใจเร็วๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว อย่างเช่น เวลาเราเลือกซื้อของยี่ห้อเดิมๆ เพราะคุ้นเคยไม่ต้องคิดเยอะอะไรแบบนั้นละค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ
ค่ะ กลุ่มที่สองก็คือสังคมวิทยา sociology อันเนี้ยเป็นเรื่องของอิทธิพลจากคนรอบข้าง จากสังคมที่เราอยู่ เช่น คนในครอบครัว เพื่อนฝูง ผู้นำชุมชน เขามีอิทธิพลกับเรายังไงบ้าง หรือพวกบรรทัดฐานทางสังคม social norms อะค่ะ
บรรทัดฐานสังคม
ใช่ค่ะ คือกฎเกณฑ์ที่ไม่เป็นทางการของกลุ่ม ว่าอะไรคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันหรือยอมรับกัน พลวัตต่างๆ ในชุมชน แล้วก็อาจจะรวมถึงสิ่งที่เรียกว่าบรรทัดฐานเชิงอุดมการณ์ด้วย
โอ้โห อันนี้ดูซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ Metanorms
ค่ะ มันคือความเชื่อที่ฝังลึกมาก ๆ ในระดับวัฒนธรรม อาจจะมองไม่เห็นชัด ๆ แต่ว่ามีผลเยอะมาก เช่น ความเชื่อเรื่องบทบาททางเพศที่เหมาะสมในสังคมนั้น ๆ เป็นต้นค่ะ
ครับครับ และกลุ่มสุดท้ายล่ะครับ
กลุ่มสุดท้ายคือสิ่งแวดล้อมค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยภายนอก เป็นโครงสร้างรอบตัวเราเลย เช่น นโยบาย กฎหมาย การทำงานของสถาบันต่างๆ ระบบบริการสาธารณะ การเข้าถึงทรัพยากร
อ๋อ พวกโครงสร้างใหญ่
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมด้านการสื่อสาร communication environment ว่าเราได้รับข้อมูลข่าวสารมาจากไหน ใครเป็นคนให้ข้อมูล หรือมีทางเลือกใหม่ๆ emerging alternative เกิดขึ้นไหม แล้วก็แน่นอนอุปสรรคเชิงโครงสร้าง structural barriers อย่างความยากจน การขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐาน หรือการถูกกีดกันต่างๆ ค่ะ
โอ้ฟังดูแล้วมันโยงใยกันไปหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความคิดความเชื่อส่วนตัว แต่เพื่อนว่าไง สังคมคาดหวังอะไร แล้วนโยบายหรือสิ่งอำนวยความสะดวกรอบตัวมันเอื้อหรือเปล่า แล้วถ้ามันซับซ้อนขนาดนี้ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าปัจจัยไหนสำคัญที่สุด หรือว่าแบบว่าต้องไปแก้ที่ตรงไหนก่อน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือจุดที่ BDM มีประโยชน์มาก คือตัวโมเดลเนี่ยมันไม่ได้บอกคำตอบสำเร็จรูปนะคะ ว่าต้องแก้ตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่ามันกระตุ้นให้เราตั้งคำถาม แล้วก็มองให้รอบด้านก่อนที่จะลงมือทำอะไร มันสนับสนุนมาก ๆ เลยให้เราทำสิ่งที่เรียกว่า การวิจัยเชิงคุณภาพเบื้องต้น หรือ formative research นะคะ
Formative research
ใช่ค่ะนั่นคือการลงไปพูดคุย สังเกตการณ์ทำความเข้าใจมุมมอง ความเชื่อ บริบทของผู้คนในพื้นที่นั้นๆ แบบลึกซึ้งเลย เพื่อจะค้นหาให้เจอว่าสำหรับพฤติกรรมที่เราสนใจ และในกลุ่มคนที่เราทำงานด้วยเนี่ย ปัจจัยขับเคลื่อนที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ บางทีเราอาจจะคิดไปเองว่าอ๋อปัญหาคือคนขาดความรู้
ครับ
แต่พอลงไปคุยจริงๆ อาจจะพบว่าเขารู้ดีเลย แต่ที่ไม่ทำเพราะมันขัดกับธรรมเนียมปฏิบัติของชุมชน
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องสังคมวิทยาใช่ไหมคะ หรืออาจจะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีสถานที่ที่เอื้อให้ทำอันนี้ก็เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือลึกๆแล้วเขาอาจจะไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้สำเร็จ อันนี้ก็กลับไปที่จิตวิทยา เรื่อง self efficacy ต่ำ คือถ้าเราเข้าใจผิดจุดมันก็แก้ผิดทางเสี่ยงทั้งเวลาแล้วก็ทรัพยากรไปเปล่าๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า BDM นี่เป็นเหมือนแว่นตาที่ช่วยให้เราเห็นปัจจัยต่างๆ ชัดขึ้น ไม่ตัดสินไปก่อน
ใช่ค่ะใช่
แล้วพอเรารู้ปัจจัยขับเคลื่อนที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อการนำไปใช้ หรือการออกแบบวิธีการแทรกแซงหรือ interventions ยังไงบ้างครับ ไม่ถึงพวกวิธีการเข้าไปช่วยเหลือหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงอะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ พอเรารู้ว่าคอขวดมันอยู่ตรงไหน เราก็ออกแบบยาได้ตรงกับอาการมากขึ้น ถูกไหมคะ
ครับผม
เช่น ถ้าวิเคราะห์แล้วเจอว่าปัญหาหลักคือคนไม่มั่นใจว่าจะทำได้ หรือ self efficacy ต่ำ การไปให้ข้อมูลอย่างเดียวคงไม่พอแล้ว เราอาจจะต้องออกแบบกิจกรรมที่เน้นสร้างทักษะ ให้เขาได้ลองทำจริง มีพี่เลี้ยงคอยสนับสนุน สร้างความสำเร็จเล็ก ๆ เพื่อให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น
อ่ะฮะ
แต่ถ้าปัญหาหลักมันคือบรรทัดฐานสังคมที่กดทับบางอย่างอยู่ การไปทำงานเปลี่ยนความคิดกับคนทั้งชุมชน หรืออาจจะหากลุ่มคนที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วเป็นต้นแบบ positive deviance เนี่ย อาจจะสำคัญกว่าการไปพูดกับคนทีละคนก็ได้ค่ะ หรือลองนึกภาพโครงการส่งเสริมการล้างมือในเด็กเล็กนะคะ ถ้าเราพบว่าไม่ใช่เด็กไม่รู้ประโยชน์หรอก แต่เป็นเพราะที่โรงเรียนอ่างล้างมือมันอยู่สูงไป ไม่มีสบู่ อันนี้คือปัจจัยสิ่งแวดล้อมชัดๆ
ครับ
การแก้ปัญหาก็ต้องไปจัดการที่โครงสร้างพื้นฐานตรงนั้น แต่ถ้าพบว่าผู้ปกครองบางกลุ่ม เขาเชื่อว่าโอ๊ยเด็กแข็งแรงไม่ต้องล้างมือบ่อยหรอกเดี๋ยวภูมิต้านทานหาย อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับ ความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องจิตวิทยาความเชื่อ การเข้าไปพาราเบนเซีย หรือแทรกแซง ก็ต้องเน้นไปที่การสื่อสารเพื่อปรับความเข้าใจตรงนั้น การใช้ BDM มันเลยช่วยให้เราเลือกเครื่องมือได้เหมาะสม แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองไปกับวิธีที่ไม่ตอบโจทย์จริง ๆ ค่ะ
การสำรวจแนวคิด BDM วันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่า การจะสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้มันยั่งยืนได้เนี่ยมันต้องลงลึกไปทำความเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ หรือ why ของพฤติกรรมนั้นๆ อย่างจริงจังเลย ไม่ใช่แค่มองสิ่งที่เห็นผิวเผิน แล้วก็ด่วนสรุปเอาเอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำกลับไปพิจารณากันดูนะคะ มีพฤติกรรมอะไรบ้างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันรอบตัวเรา หรืออาจจะเป็นประเด็นสังคมที่เราสนใจอยู่ ที่เราอาจจะเคยตัดสินไปแล้ว หรือมองข้ามปัจจัยขับเคลื่อนบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ไปบ้างไหมคะ
อืม น่าคิดครับ
อาจจะเป็นอคติในใจเราเอง หรือความเชื่อที่มองไม่เห็นในสังคม หรือแม้แต่ข้อจำกัดเชิงโครงสร้างที่เราอาจไม่เคยนึกถึงเลยก็ได้ การลองนำเลนส์ของ BDM ทั้ง 3 ด้านคือจิตวิทยา สังคมวิทยา และสิ่งแวดล้อม มาลองส่องพฤติกรรมเหล่านั้นดูอีกครั้ง อาจจะช่วยให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆ หรือว่าเห็นแนวทางในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มันตรงจุด แล้วก็มีความหมายมากขึ้นก็เป็นได้นะคะ